สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่องบอลรถบรรทุกนะครับ ครับมื้อนี้เปลี่ยนมาครับ แม่ลูกนะครับ เอามันมาลงนะครับ ลงแป้ง ที พี เค บ่รู้ว่าสิได้ลงบ่มื้อนี้ เพิ่งมาถึงมื้อเช้านะครับ รถหลาย ประมาณ สามสิบสี่สิบ พ่วงพู้นละ ครับผม ก็รถเทรลเลอร์ก็ไป คันที่ผมขับนี่ไปจอด ซีลคอยหลังครับ เฮ็ดซีลคอยหลังมัน มันหัว แล้วก็ ปั๊มคลัตช์เดี๋ยวมัน เดี๋ยวคลัตช์ต่ำคลัตช์สูงนะครับ มันยัน รถขารถลงกะ รถคลัตช์ลงกะ เวลามันต่ำเข้าเกียร์บ่ได้นะครับ ก็เลยได้จอดซ่อมอยู่อู่ช่างศักดิ์นะครับ อยู่พยัคฆ์ แต่แกก็เลยใส่ให้เอา สองเจ็ดคือกันครับคันนี้ รถน้าทองล่าครับ เพิ่นป่วย เพิ่นมาบ่ได้ก็เลยเอามาแทนเพิ่นครับ อันนี้เป็นแม่ลูกนะครับ ครับ หลายคันครับ อยู่บริษัทนี่ เพราะว่ารถหลายกว่าคน บ่มีประจำ ครับผม อันนี้เพิ่นก็ป่วย คนเหลืออยู่ประมาณเจ็ดคน แปดคน เจ็ดคน ครับผม คนขับ แต่รถสิบกว่าคัน <laughs> อ่ะ บ่เป็นหยังครับผม อันนี้ก็มา ตัวนี้เป็นรถดำนะครับ รถดำ เอาแป้งมาลง เอ้ย เอามันมาลงครับผม รถเต็มเลยครับ พูดฟังพูดดีครับ บ่รู้ว่าสิได้ลงบ่ บ่ได้ลงก็นอน รอลงมื้ออื่นครับ แต่ว่าเขาเอา เอาพันแปด หนึ่งพันแปดร้อยตันก็สิน่าจะได้ลงครับ เพราะ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีรถแบกนะครับ ประมาณนี้ รถจอดโดนครับ สตาร์ทเกือบบ่ติด เมื่อเช้า นี่ครับ ต่อสายดำไว้แล้ว เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เข้าไปเทนะครับ เบิ่งผ้าใบเราเก็บไว้ โอ้ อย่างหนาเลยครับนี่ ผ้าใบตัวเนี้ย ว่า หนา เออ หน้าหนาวนี่ดึงมือแตกเลยล่ะ เนี่ย ช่วงแล่นเข้าอ่ะ ดึงมือแตกเลยล่ะ อย่างหนัก ทึงหนาทึงหนักอ่ะ ทึงแข็งบัดนี้ เอ้ย เปลี่ยนหลายคันล่ะครับนี่ ผ้าใบตัวนี้ ที่แรกอยู่รถบ่เขียว บ่เขียวบ่เอามาให้พญาทองล่า <laughs> มันดึงบ่ไหวครับ ขนาดวัยรุ่นน่ะ ยังดึงบ่ไหวน่ะ อ่านี่ ครับผม กะดีก็อยู่เฮียนซื่อๆครับเพิ่นก็ใส่เพิ่นก็หางานให้แล่นนะครับ รถจอดซ่อมก็ญาติลูกน้องบ่มีเงินใช้ก็ ให้แล่นมันหัวกับมันเจ้าของนี่ครับเอาคันนี้มา ครับผมประมาณนี้ อยู่โรงแป้ง ที บี เค ครับเอิ้นเข้าไปแล้วสิบคัน เอิ้นฮอดคิวที่สิบแปดผมคิวสี่สิบเจ็ดครับเหลืออีกยี่สิบเก้าคัน สูสีนะครับ สูสีสูสี สูสีคือน่าจะได้ลง อ่าเอิ้นเข้าไปอีกแล้วมันลั่นมันไล่
ประกาศรถไล่คิวที่หนึ่งร้อยสามสิบหกถึงคิวที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ขึ้นเครื่องได้ค่ะ
โอ้เอิ้นทีละสิบคันเลยนะ
ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกถึงคิวที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
สามสิบหก สี่สิบสี่เอิ้นแปดเก้าคัน ร้อย ครับผม ประกาศเอิ้นจังซี่ครับ รถมันไหลกับมันลั่นนี่บ่คือกันนะครับ เรียกคนละคิวนะครับ ไปแล้วเอิ้นไปแล้ว มันไหลก็มีแต่เต็มกล้องอะครับ <laughs> เออ สองคันน่ะซ้ำรถพ่วงคันหนึ่งอะ เพราะว่า เขาหนีมาจากไอ้ พี่พี่เสียงสางนะครับหลาย เพราะว่าวัดแป้งบ่ผ่านเขาก็บ่เอาย้ายมานี่ ดีอย่างหนึ่งครับบ่ค่อยมีรถแบก น่าจะได้ลงอยู่ เพราะว่ารถแบกเอาพันแปดร้อยตันเต็มเร็วรถแบกคันหนึ่งซ้ำใส่มาสองพ่วงอ่ะ นี่ประมาณนี้นะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีหยังแล้วครับ รีวิวให้เบิ่งสองเจ็ด แดนดีนะครับตัวนี้เป็นเฟื่องซ่านะครับคันนี้ สู่หม้อนี่โอ้บ่ต้องห่วงเลยแต่ บ่ไหลครับ มันบ่ไหล คือว่าเฟื่องซ่าเนาะรถสำหรับแล่นในบ่อดินนะครับ ตัวนี้ มีคันเดียวครับสองเจ็ด ที่เฟื่องซ่ารถดำ สองเจ็ดเหลืออยู่สาม หัวลากคันหนึ่งคันผมขับเรารถน่ะใช่แล้วก็คันนี้นะครับ เหลืออยู่สาม สามหก สามหกจะขั้นปะ สามหกหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกคันครับสามหกหกคัน แล้วก็สองเค ฟูโซโปเฟีย สองเคสามคัน ฟูโซคันหนึ่งโปเฟียอีก ครับผม ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังครับ มารีวิวให้เบิ่งครับ เป็นมือปืนรับจ้างครับผม เอาใส่ไปหยังกับไปผม <laughs> ดีก็อยู่เฮียนซื่อครับฮ้อนเอาเป็นได้อยู่ ถ้าเรียนรถเฮาได้ ตากแอร์ท่อแอร์เนี่ย มันก็เย็นไปนะครับ อยู่บ้านนี่อู้บ่เป็นตาอยู่ดอกฮ้อน ครับผม เจอกันไหมครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ